กระบวนการพื้นฐานในเกษตรกรรม เกี่ยวกับการเตรียมดินและการเพาะปลูก การดูแลและการเก็บเกี่ยวพืช การดูแลและการเลี้ยงสัตว์พื้นฐาน การเตรียมดิน หนึ่ง การวิเคราะห์ดิน ตรวจสอบคุณภาพของดิน เช่น พี เอช สารอาหาร และความสามารถในการระบายน้ำ เพื่อวางแผนในการปรับปรุงที่เหมาะสม สอง การไถดิน การไถดิน เพื่อทำให้ดินหลวม และเพื่อเพิ่มความสามารถในการระบายน้ำ การไถดินสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การไถพรวน การไถพลิก สาม การปรับปรุงดิน การใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก เพื่อเพิ่มสารอาหารในดิน การปรับค่า พี เอช ของดินหากจำเป็น เช่น การใช้ปูนขาวเพื่อเพิ่ม พี เอช หรือการใช้กรดเพื่อลด พี เอช สี่ การจัดการน้ำ การทำระบบระบายน้ำ เพื่อการสร้างร่องน้ำ เพื่อป้องกันการน้ำขัง การชลประทาน เพื่อให้ดินมีความชื้นเพียงพอ ห้า การกำจัดวัชพืช การกำจัดวัชพืชที่มีอยู่ในดิน เพื่อป้องกันการแย่งสารอาหารและน้ำจากพืชหลัก การเพาะปลูกและการดูแลพืช หนึ่ง การเลือกพืช เลือกชนิดของพืชที่มีความเหมาะสมกับสภาพดินและภูมิอากาศของพื้นที่ สอง การเตรียมเมล็ดพันธุ์ การเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพสูง สาม การปลูก การปลูกเมล็ดพันธุ์หรือกล้าในระยะที่ห่างที่เหมาะสม และตามลักษณะของพืชในแต่ละชนิด สี่ การดูแลรักษา การใช้ปุ๋ยตามความต้องการของพืช การควบคุมศัตรูพืชและโรคพืช โดยใช้วิธีการที่เหมาะสม เช่น การใช้สารเคมี การควบคุมด้วยวิธีทางชีวภาพ ห้า การใช้น้ำที่เพียงพอและเหมาะสมกับช่วงเวลาของการเจริญเติบโตของพืช หก การดูแลและตัดแต่งพืช การตัดแต่ง ตัดส่วนที่ตายหรือส่วนที่มีปัญหาเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตที่ดี การสนับสนุนพืช ใช้ไม้ค้ำหรือโครงสร้างเพื่อสนับสนุนพืชที่มีการเจริญเติบโตสูง กระบวนการเตรียมดินและการเพาะปลูกเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้การวางแผนและการดำเนินการอย่างระมัดระวัง เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงสุด และการดูแล การตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเพิ่มผลผลิตและประสิทธิภาพในเกษตรกรรม การเก็บเกี่ยวพืช หนึ่ง การเตรียมเครื่องมือ เครื่องมือเก็บเกี่ยว เช่น มีด เครื่องตัด หรือเครื่องเก็บเกี่ยวตามประเภทของพืช สอง การตรวจสอบความพร้อมของพืช เพื่อดูว่าโตเต็มที่และพร้อมเก็บเกี่ยว เช่น การตรวจสอบสี ขนาด และเนื้อสัมผัส สาม การเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวที่ระมัดระวัง การใช้เทคนิคที่เหมาะสม เพื่อป้องกันความเสียหายให้กับพืช การเก็บเกี่ยวในระยะเวลาที่เหมาะสม สี่ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว การทำความสะอาด ทำความสะอาดพืชที่เก็บเกี่ยวแล้ว เพื่อจำกัดเศษพืชหรือสิ่งสกปรก การบรรจุและการเก็บรักษา บรรจุพืชในภาชนะที่เหมาะสม และจัดเก็บในที่ที่มีการควบคุมอุณหภูมิ และความชื้นตามความต้องการ การดูแลและเก็บเกี่ยวพืชอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของผลผลิต ทำให้เกษตรกรสามารถเพิ่มรายได้และลดความสูญเสียในการผลิต การดูแลและเลี้ยงสัตว์พื้นฐาน การจัดเตรียมที่อยู่อาศัย การออกแบบโรงเรือน สร้างที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมตามประเภทของสัตว์ เช่น โรงเรือนที่มีการระบายอากาศดี ที่กั้นสัตว์ และพื้นที่สำหรับนอน การทำความสะอาด รักษาความสะอาดของโรงเรือน เพื่อป้องกันการเกิดโรค และปรับปรุงสุขภาพของสัตว์ การจัดการอาหารและน้ำ การให้สารอาหารที่ครบถ้วนให้กับสัตว์ อาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนตามความต้องการของสัตว์แต่ละประเภท เช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน และแร่ธาตุ การจัดการน้ำให้กับสัตว์ น้ำที่สะอาดและเพียงพอ การดูแลสุขภาพ การจัดการการเจริญเติบโต การจัดการการสืบพันธุ์ การฝึก และการจัดการพฤติกรรม การเตรียมสำหรับการเก็บเกี่ยว การเตรียมการเก็บเกี่ยวสำหรับสัตว์ที่มีผลผลิตเนื้อ หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ การเตรียมการเก็บเกี่ยวควรมีการวางแผนล่วงหน้า เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ การดูแลและเลี้ยงสัตว์มีความสำคัญต่อการผลิตที่มีประสิทธิภาพ และสุขภาพของสัตว์อย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติตามกระบวนการพื้นฐานที่กล่าวถึง จะช่วยให้สัตว์มีสุขภาพดี เจริญเติบโตอย่างเหมาะสม และผลิตผลผลิตที่มีคุณภาพสูง และสำหรับวันนี้ ดิฉันขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ